สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมปีระชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่ตึกปตทนะครับเป็นการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสองนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับแม่ประคองครับใส่เสื้อสมาคมสุรินทร์นิวมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับในปีนี้ดูซิว่าเธอจะมาสนใจเรื่องอะไรกับงานครั้งนี้นะครับจะเป็นเรื่องสนใจมะพร้าวสตอ หรือพวกเงาะระกำหรือน้ำผึ้งหรือเปล่า นะครับโอ้ซึ่งแต่ละภาคก็มีการนำนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับมามาจัดแสดงโชว์ด้วยนะครับ ดูซิแม่ประคองจะสนใจเรื่องอะไรเธอกำลังสนใจลูกประกำและลูกเกดหรือลูกอะไรกันเนี่ย นะครับเอาตรงนี้ก็มีเงาะนะครับเงาะป่ามีมังคุดโอ้มีบอกผีพวนด้วยนะครับเหมือนอีสานเราเลยครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่แม่ประคองสนใจนี่ครับมาแล้วโอ้การร้อยลูกปัด
กุญแจหญ้าแฝกนะ นะครับผมโอเค มีประกอบไปด้วยหนึ่งหญ้าแฝก
นะครับร้อยลูกปัดจากหญ้าแฝกครับ
อันสอง
หญ้าแฝกด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามด้วยกันครับ
โอเคเอาเชือกและและและสองอย่างนี้อุปกรณ์ก็อยู่บนโต๊ะแล้ว โอเคครับ อ่ะ อันนี้อุปกรณ์อ่ะ เดี๋ยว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 ครูเดี๋ยวครูก็มาสอน อืม ให้ประคองแม่บ้านนะมาเรียนรู้นะครับ เออ เออก็ทำยังไงมั่งเออเกาะก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาสอน ลูกปัดเลย
เอาวันนี้พอแล้วก็ว่า
อืม อ๋อ
เป็นเป็นเป็นสูตรเป็นสูตร เขามุงดูอะไรกัน
อ้าวอ้าวฝากฝากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยฝากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะดู
อันนี้เขาเก็บตรงนี้ เนี่ยค่ะ
อ่าเรียนกับพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาพาทำ
ให้เป็นรู นี่ตัวอย่างค่ะ
อ่ะโอเคนะครับครูมาสอนนะอืม
อ๋อเดี๋ยวพี่โจ๊กสอนทีหลัง
อ่าร้อยสามลูกก่อน สามก็คือตรงนี้
ใส่ทีละเส้นหรือสอง
เส้นเดียวหรือสองเส้น สองเส้นเลยค่ะ ถ้ารูมันน้อยมีไม้ยันไหม
แล้วเราก็ตัด ดิ้นกระบวนการ จะได้ นี่คืออันนี้ อันนี้ก็ใส่ ไอ้หนูก็ใส่ตรงนี้ ลื่น
อันนี้ละ อันนี้เราเองจะปอนนะกันน่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอพอได้แล้วมั้ง อันนี้น่าจะจบได้แล้ว
ลูกพูดไปแต่บนอ่ะ
อ๋อ
ลูกสามลูกบอกสามเม็ดบอก
ที่น้องเอา น้องเขาเอาไอ้นี่มา
สามเม็ด
เราใส่ลูกปัดมัดเนี่ย มีครีมไหมพี่
สามเม็ดละล็อกเลยนะ
อันนี้ก็ อย่างนี้เหมือนกัน
สามเม็ดละล็อกเลยนะ
กิ่งอีสามลูกนี้ลงก่อน
กิ่งมัน
ใช่ เพราะเราต้องหักตรงนี้ก่อน หักตรงนี้ได้ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ได้ประมาณสักสองข้อนิ้วเนาะ
อ่า
แบ่งตรงกลาง
อันนี้อันที่หนึ่งมาจากกัน ขนาดนี้นี่ขายได้แล้วนะ โอ้โห อันที่สองจะขนาดไหนอ่ะ
มัดธรรมดาเนาะ
เอามีกระดิ่งไหม
มัดธรรมดาให้มัน
ใส่แล้วค่ะ
เห็นไหมมามัดธรรมดานี่แหละเหมือนเรามัดถุงข้าวมัดอะไรนะ
อืมมัดมัดไปเรื่อยๆบอก
อ่ะไม่ใช่เอานะนี่เราจะเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือลายมัคคเม่นะ เป็นลายตะขาบสลับไปสลับมา เราเริ่มฟากนี้ก่อน
อืมฝั่งขวาก่อน
อ่าดูหนูหนูจะทำให้ดูก่อนนะ
ค่ะ
ให้ทำให้เป็นเลขสี่
เดี๋ยวอาจารย์ว่าบ้านเรามันมี
นะอันนี้จับไว้นะ ใช้สองมือนะ เส้นนี้ทับ ทับ
ย้อมค่ะ
แล้วก็ มาออกตรงเลขสี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ทำนะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้รอบหนึ่งก่อน
ที่เฮา
การจับเส้นลายแฝกมันไม่เหมือนกับเชือกธรรมดาเราต้องจับสั้นๆ แล้วก็ขยับไปขยับมา
จี้มือบ่ได้
โอเค เราสลับเนาะ
จี้มือบ่ได้
เรานี่จะดูตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นปุ่มเนี่ย แสดงว่าเราต้องยกข้างนี้ให้เป็นเลขสี่
ไม่เป็นไรก็เอาเชือกนี้ adapt ก็ได้
อีกเส้นหนึ่งทับ
เอาเชือกเอาเนี่ย
เห็นไหม
adapt ก็ได้ใช่ไหมเรามีผ้าอยู่แต่ว่าผ้าเนี่ย adapt ไป
โอเคนะ อ่ะ เห็นไหมว่าปุ่มอยู่ฟากนี้ ยกข้างนี้เลขสี่ก่อน
ยกข้างนี้ยกข้างนี้
อ่ะจับสองมืออย่างเงี้ย เลขสี่ยกเลขสี่
ตัวนี้
จ้ะเลขสี่หมายความว่า อ่า
ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ตัวนี้ทับ
อันนี้ทับ
แม่ดูดูดู
ทับมาทางนี้ นะ ถูกต้อง
เอาสอดไปข้างล่าง
ใช่มาออกตรงนี้
ใน เออที่ใส่แว่นตาอันกับแม่อันนั้นอันนั้นเป็นแม่หลวงก็หลวงไหมนี่อะไรก็หลวง อันนี้ก็ก็หลวงนะแม่มดก็หลวง
ได้ไหม เห็นไหมว่าปุ่มอยู่ฝั่งนี้ ยกฝั่งนี้เป็นเลขสี่
นี่ยาแฝก
จ้ะถูกต้องใช้มือแบบนี้แหละ
มันสอนนะอาจารย์จะไปสอน
ทับ ทับล่างลงมา
อาจารย์
ได้ไหม
อาจารย์เนตร
ให้มันตรงลงมาเลย
อาจารย์เนตรยังอาจารย์ของป้าเพนเลย
แล้วถึงจะไป
อืม
อันนี้อันนี้
อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ดึงดึงขึ้นไปหน่อย อ่า ถูกต้องละ ปุ่มอยู่ทางด้านไหน มองเห็นอะไร นี่สิ อยู่ทางด้านนี้ อ่ะ ยกข้างนี้
อ๋อผมนี่
อ่า ถูกต้องแล้ว อืม อันนั้นพับ ถูกต้อง
เป็นแม่หลวง
อืมอืม อ่า โอเค ดึงเชือก อ่ะ จะได้แล้ว จะได้แล้วนิดเดียว ขึ้นขึ้นบนบน
เป็นผู้ปลาไปกินป่า ปไปทะเล
ปุ่มอยู่ด้านไหน ปุ่มอยู่ด้านนี้ อ่า หมายความว่ายกด้านนี้ สี่ พับ พับ พับมาตรง พับตรง ไม่ใช่ทับเฉียง ทับตรง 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 ลงล่าง
ยังไม่ได้ปลาเลย
ลงล่าง อ่า อันนี้บนแต่นี่ตรง อืม อันนี้ นี่จ้ะ
ไม่ได้
อ่า ปุ่มอยู่ด้านไหน
ไอ้เจ้าพี่พี่พี่เจ๊
ใช่แล้ว ยกด้านนี้ ครับ สังเกตจากตัวอย่างได้ว่าเราแค่ทำช่วงแรกยาวแค่นิดเดียว แล้วเราใส่ลูกปัดสามลูกเราใส่แล้วเราดึงขึ้น แล้วเราก็จะใส่สามลูกข้าง แล้วเราก็จะถักเหมือนเดิมลงไปอีกยาวที่เราต้องการ
อ๋อ
แล้วเราเอามามัดรวมกันจบ ใส่กระดิ่งก็ได้ ใส่ตุ้งติ้งก็ได้ แล้วแต่ทำ อ่ะลองพับลงล่าง พับล่าง
แต่ถ้าเราใส่แบบ
ไม่ใช่
ใส่แบบนี้เราก็ต้องใช้ตัวนี้แล้วก็ใส่
ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ไหนดูสิ
ข้างทำนะคะ
เอออ่ะก็ถือว่าเป็นผลงานตนเองชิ้นตนเองที่ทำ ก็เอาไปเก็บไว้นะ เนี่ยบอกลูกบอกว่าบอกไอ้ผิงผิงเนี่ยย่า มาทำให้นะ
ย่าไปตั้งสมาธิ
ปู่เอามาฝึกสมาธิ เออก็ทำได้ก็ก็สวย
งานจากใจเธอได้ไปฝากหลานปิงปิงแล้วครับ